สองพันสิบหก เรียกได้ว่าครบรอบ สิบ ปีที่ผมเองเนี่ยมองว่าเป็นปีแห่งยุคอินเทอร์เน็ตที่รุ่งเรืองที่สุด ยุคที่เด็กทุกคนรอเวลาเลิกเรียนและกลับบ้าน เปิดคอมพิวเตอร์เข้าอินเทอร์เน็ต ผมก็เหมือนกันครับที่รอเวลาเลิกเรียน รับโทรศัพท์จากห้องปกครอง และกลับบ้านเพื่อเล่นเกมที่ผมรักในราคา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาท ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รักแล้วครับ และผมเชื่อว่าทุกคนนั้นนะครับเคยมีเวลาครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ตอนกำลังใช้มันอยู่นั้นเราไม่คิดถึงมันมากนัก แต่พอมองย้อนกลับไปเราดันโหยหาที่จะกลับไปอยู่ตรงนั้น ช่วงเวลาที่รุ่งเรืองของอินเทอร์เน็ต การมาถึงวัฒนธรรมสุดแสนที่จะหอมหวาน ปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นยุคที่มือถือนั้นยังไม่แรงพอ กับอินเทอร์เน็ตที่ช้า และเกมที่มีความสร้างสรรค์มากกว่าบางเกมในยุคปัจจุบัน หลังจากปี สองพันสิบหก เป็นต้นมานะครับ จนถึงปี สองพันยี่สิบหก สิบ ปีแห่งความจริงที่น่ากลัวก็คือบางแอป หรือเกมที่เคยเปิดในสมัยก่อนนั้นกลับหายไปตามกาลเวลา และบางเกมก็ยังอยู่รอดอย่างโปเกมอนโก โปเกมอนโกนะครับ เป็นเกมที่ไม่ได้เพียงสร้างความนิยมในเชิงความบันเทิงเพียงอย่างเดียว แต่มันยังเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่าพฤติกรรมของคนหมู่เราและสังคมในยุคนั้นอย่างสิ้นเชิง ผู้คนออกนอกบ้าน เดินไปยังสวนสาธารณะ และเริ่มมีการพูดคุยทางอ้อมกับคนแปลกหน้าในพื้นที่เดียวกัน เกมนี้นะครับทำให้พื้นที่ธรรมดาอย่างสวนสาธารณะ วัด หรือร้านอาหารกลายเป็นพื้นที่กิจกรรมร่วมกันเล็กๆ และสร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งกับชุมชนรอบข้างคล้ายๆกับ community ย่อมๆถ้าคุณถามว่ากระแสของโปเกมอนโกเนี่ยมันแรงขนาดไหน ผมก็ต้องบอกว่ามันแรงจนถึงกระทั่งมีคนคนหนึ่งเนี่ยใช้เงินเก็บของตัวเองเพื่อซื้อตั๋วไปที่ประเทศนิวซีแลนด์
ผมขาดสติไปอยู่วูบหนึ่งนะครับทำให้ผมเนี่ยเผลอไปกดจองตั๋วไปนิวซีแลนด์ถามว่าจองไปทำไมครับ สารภาพตามตรงนะครับ ไปจับโปเกมอน <laughs>
โอเค โอเค ผมขออธิบายตรงนี้ก่อน context ในตอนนั้นก็คือโปเกมอนโกเนี่ยนะครับ ยังไม่เปิดบริการที่ไทย และถ้าหากคุณจะเล่นโปเกมอนโกได้เนี่ย มีวิธีเดียวนั่นก็คือไปที่ประเทศนั้นๆที่เปิดให้บริการเล่นก่อนอ่ะ อย่างที่บอกนะครับ คนที่ชอบโปเกมอนไม่มีอะไรที่สามารถยับยั้งชั่งใจได้เลยครับ แม้แต่ตอนนั้นนะครับ ผมก็อยากที่จะเล่นเลยนะฮะ แต่ตอนนั้นผมก็สิบห้านะ ไม่มีเงิน เศร้า
เฮ้ยโปเกมอนที่ประเทศไทยเล่นได้แล้วว่ะ เนี่ยลองดูดิ
สองพันสิบหก นะครับ ก็เป็นปีแรกที่ทาง Nintendo นั้นได้ลงสนามเกมมือถือกับเกม Super Mario Run เกมแพลตฟอร์มที่พัฒนาและจัดจำหน่ายลงให้กับทาง iOS และ Android ในภายหลัง และที่แปลกกว่านะครับ เกม Mario เกมนี้นั้นออกแบบมาเป็นแนวตั้ง และสามารถเล่นได้ด้วยมือเดียว ในธันวาคมปีนั้นนะครับ มันเหมือนกับของขวัญคริสต์มาสที่ซานต้ามอบให้ เพราะผมรอคอยมานานว่าจะได้แตะเกม Mario ภาคใหม่ๆสักครั้งหลังจากที่ผมนั้นได้เล่น Mario Clone บนมือถือจนเบื่อ คือตอนที่ผมเล่นครั้งแรกนะครับ ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันเป็นเกมแนว auto run และที่เหลือนะครับ เราก็แค่แตะหน้าจอเพื่อกระโดดกับ wall jump เก็บเหรียญผ่านด่าน ไปด่านใหม่ แล้วก็ติด micro transaction ที่เราต้องจ่ายตังค์เพื่อปลดล็อกด่าน ถึงแม้จะเป็นเกมมือถือนะครับ แต่ก็กวาดคะแนนรีวิวไปทางแง่บวกซะส่วนใหญ่ ปัจจุบันเกมก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Google Play สองพันสิบหก นะครับ ก็เป็นปีที่ผมนั้นได้มีเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องแรกที่ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก Acer เก่าๆ ที่เล่น ซี เอส โก ที่ สามสิบ frame rate กับสเปค จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Intel Core ไอ ไฟว์ Gen เจ็ด Hard Disk หนึ่ง เทราไบต์ และ เอส เอส ดี สองร้อยสิบแปด กิกะไบต์ พร้อมหน้าจอ BenQ จี ดับเบิลยู สองสองเจ็ดศูนย์ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว โอ้โห <laughs> รู้ละเอียดยับเพราะเป็นคอมเครื่องแรก และที่ผมซื้อคอมใหม่นะครับ ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าเล่นเกมใหม่ๆ หรือเกมที่เพิ่งออกวางขายในปีนั้น แต่เป็นเพราะเกมเกมเดียวที่ผมรักมากในตอนนั้นกับเกม Overwatch ขึ้นชื่อว่าเป็นเกม of the Year ปี สองพันสิบหก เกมแนว Hero Shooter ที่เป็นคู่แข่งตลอดกาลกับ Team Fortress สอง เป็นยุคที่เรียกว่าใครๆก็อยากจะเล่นเกมนี้ Overwatch นะครับแสดงให้เห็นว่าความหลากหลายของตัวละครและสไตล์การเล่น รวมถึงมันยังสร้างความสนุกในการสร้าง meta หรือ gameplay ที่เป็นของตัวเองกับเพื่อน สมมุตินะครับถ้าคุณมาปาร์ตี้กัน หก คนเนี่ยมันก็จะมีการเล่นที่พิเรนขึ้นมา อย่างเช่น Symmetra หก คน ไม่ก็ Zarya หก คนไปเลย กับยุคที่มองกลับไปนะครับผม Mercy ชุบหมู่กับ Bastion มีโล่มันก็น่าคิดถึงนะครับ ผมยังจำได้เลยว่าตอนที่ผมเล่นเกมนี้เนี่ย ในโหมด Competitive มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น เพราะเกม Overwatch คือเกมแนว Hero Shooter นั่นก็หมายถึงว่ามีการ draft ตัวละครที่ได้เปรียบ เสียเปรียบและการเปลี่ยนตัวมาแก้ทาง เพื่อไต่เต้าไปสู่ชัยชนะและ rank ที่สูงขึ้น ในตอนนั้นนะครับผมจะเล่นเป็น main support ซะส่วนใหญ่ Mercy Lucio และ Zenyatta โดยผมนะครับชอบตัวละคร Lucio มากที่สุดในตอนนั้น เพราะว่า gameplay ของตัวนี้มันไวทำ damage ได้และมี mobility ที่สูงแหมผมนี่คิดถึง Overwatch ตอนเปิดจริงๆเฮ้ย อยากคิดถึงสมัยก่อนจริงๆว่ะ
ลองดู player ในเกมจะเป็นใครวะ ไอ้ดูโฟโกเมทัล
Don't lying kid. Check it out, mate. Paranoid, did you see my stream? Undertale นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของยุคสมัยปี สองพันสิบหก ที่แสดงให้เห็นว่าพลังทางอารมณ์ของวิดีโอเกมไม่ได้เกิดจากกราฟิกที่สวยงามระดับ Triple A หรือระบบการเล่นที่ซับซ้อนเท่านั้นหากแต่เกิดจากการออกแบบประสบการณ์ที่เข้าใจคนเล่น เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นเปิดเลือกเส้นทางของตัวเอง ซึ่งเป็นหัวใจของเกมนี้ เกมไม่บังคับผู้เล่นให้ฆ่าศัตรูเพื่อก้าวหน้า แต่เปิดทางเลือกให้พูดคุย ประนีประนอม หรือการให้อภัย ตัวเลือกเหล่านี้นะครับไม่ใช่แค่ทางเลือกกลไก แต่มันก็ส่งผลต่อเนื้อเรื่อง ตัวละคร และตอนจบของเราที่สามารถเลือกได้เอง พร้อมกับดนตรีที่ประพันธ์โดยคุณโทบี้ฟ็อกซ์ที่มันมีอิทธิพลจนถึงปัจจุบัน อินเทอร์เน็ตในยุคปี สองพันสิบหก นะครับ เต็มไปด้วยสิ่งที่ไร้สาระแต่กลับน่าจดจำเป็นอย่างมาก วิดีโอที่เป็นไวรัลไม่จำเป็นจะต้องมีโครงสร้าง ไม่จำเป็นจะต้องมีคุณภาพหรือระดับที่สูง และไม่ต้องคิดถึงเรื่องอัลกอริทึมอย่างเช่น Harlem Shake Mannequin Challenge Vine Video ที่เป็นวิดีโอสั้น เจ็ด วิ และนี่นะครับก็เป็นอีกยุคหนึ่งที่มีมถูกสร้างขึ้นมาเกือบมากที่สุดเลยก็เป็นได้ แล้วก็ <laughs> Get the fuck out of my room I'm playing in Minecraft <laughs> และอย่างหนึ่งนะครับ สองพันสิบหก เนี่ยเป็นยุคที่ผมสามารถดูวิดีโอซ้ำๆได้โดยอย่างไม่เบื่อ อย่างเช่น Markiplier Skydos Minecraft และ YouTube Channel ที่ผมรักอย่าง ลุงพีหรือ ที จี เอ็ม ที Studio ที่เป็นชื่อเดิมนะครับ เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิก YouTube ยุคแรกๆในไทยเลยก็ว่าได้กับคอนเทนต์ Minecraft และเกมต่างๆอีกมากมาย ที่ทำให้ผมนั้นนะครับสามารถดูได้โดยไม่มีวันเบื่อ คือลุงพีนะครับเป็นช่องเดียวที่ทำคอนเทนต์ได้มีมิติมาก ถึงแม้จะมีคนคนเดียวในวิดีโอ แต่ได้มีการให้พากย์เสียงตัวละครอื่นอย่างเช่น แจ้เข้ามาในเนื้อเรื่อง คือจริงๆ แล้วผมได้ติดตามลุงพีมาก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่ด้วยก่อนหน้านี้นั้นเป็นมือถือเล็กๆ กับอินเทอร์เน็ตที่ช้าทำให้ผมนั้นดูได้ไม่สะดวก แต่ในปี สองพันสิบหก อย่างที่บอกนะครับ ตอนที่ผมอายุ สิบห้าผมก็มีคอมพิวเตอร์พร้อมกับอินเทอร์เน็ตบ้านเป็นครั้งแรกทำให้ผมนั้นได้ย้อนกลับไปดูคอนเทนต์และวิดีโออื่นๆ
ผมเปลี่ยนมุม กล้องนึกว่ากล้องอยู่ตรงนี้เอากล้องนี้อ่ะสวัสดีคุณผู้ชม อ่ะแท็กหน่อยแท็กหน่อยเอา
ที่ลุงเคยทำมาก่อน
เอาแท็กหน่อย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 ยื่นมืออันนั้นแหละ
คำถามสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าปี สองพันสิบหก เนี่ยดีกว่าปัจจุบันหรือไม่ แต่ผมอยากจะถามว่าทำไมปีหลังๆเนี่ยความสนุกมันเบาบางลงและน้อยลงกว่าปีก่อนๆ หรือเพราะอายุที่เพิ่มมากขึ้น แนวเกมและกระแสในการเสพที่เปลี่ยนไป หรือบางทีเราอาจไม่ได้คิดถึงเกม เราอาจจะคิดถึงช่วงเวลาที่เกมนั้นไม่บังคับให้เราล็อกอินทุกวันเพื่อรับของ Microtransaction ที่ยังไม่โด่งดังจนกลายเป็นโมเดลธุรกิจและกระแสหลักของวงการ ปี สองพันสิบหก ที่สุดของ Nostalgia ไม่ได้เกิดจากตัวสื่อเพียงอย่างเดียว แต่ผมกลับมองว่ามันเกิดจากตัวเราเนี่ยแหละครับ ที่บวกกับเวลาช่วงชีวิตนั้นๆ ผู้คนยังไม่ได้เร่งรีบเก็บทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ ยังไม่ได้ตระหนักรู้ว่าตัวเองนั้นควรใช้เวลาไหน บันทึกอะไรเอาไว้ ความธรรมดาในวันนั้นจึงกลายเป็นความทรงจำที่มีคุณค่าในทุกวันนี้ และสิ่งที่หลายคนคิดถึงนะครับ อาจจะไม่ใช่เกม หรืออินเทอร์เน็ต แต่หากเป็นตัวตนเราในช่วงเวลาที่ยังตื่นเต้นกับเรื่องเล็กๆ และบางทีสิ่งที่เราคิดถึงมันอาจจะไม่ใช่ปี สองพันสิบหก อาจจะเป็นตัวตนเดิมที่ยังตื่นเต้นอยู่กับยุคสมัยที่กำลังเติบโต